สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่องเที่ยวทั่วไทยจะนำท่านไปเที่ยวชม วัดอรัญญบรรพต วัดที่เป็นทั้งศาสนสถานและเป็นพิพิธภัณฑ์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และสำคัญอีกแห่งหนึ่งของอำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ที่พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมกันอยู่เสมอ เชิญรับชมครับ วัดอรัญญบรรพตหรือพระสุธรรมเจดีย์ตั้งอยู่ริมถนนสายศรีเชียงใหม่สังคม เลขที่ 201/1 บ้านหม้อหมู่ที่ 8 ตำบลบ้านหม้ออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตกนิกาย ตั้งวัดเมื่อพ.ศ. 2475 รับวิสุงคามสีมาเมื่อพ.ศ. 2508 ปัจจุบันมีพระครูประภาสธรรมธาดา หรือมงคลประภาโตเป็นเจ้าอาวาส เป็นทั้งพิพิธภัณฑ์และเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ก่อสร้างโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เพื่อถวายหลวงปู่เหรียญวรลาโภ เกจิอาจารย์ที่มีศิษยานุศิษย์มากมาย ซึ่งปัจจุบันท่านได้มรณภาพแล้วเมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2548 โดยทางวัดจะมีการจัดงานบุญใหญ่ในเดือนมกราคมของทุกปี ภายในบริเวณวัดแห่งนี้มีบรรยากาศอันร่มรื่นและรายล้อมไปด้วยสถาปัตยกรรมที่รวบรวมไว้ ซึ่งมีความงดงามของศิลปะและวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์อีกด้วย วัดอรัญญบรรพตเป็นวัดสำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดหนองคายและอีสานเหนือ หากใครได้มาเห็นความสวยงามของพระสุธรรมเจดีย์แล้ว จะเข้าใจได้ทันทีว่า ชาวอีสานให้ความเคารพหลวงปู่เหรียญวรลาโภ พระภิกษุด้านวิปัสสนากรรมฐาน ผู้เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และเป็นอดีตเจ้าวาดของวัดแห่งนี้เป็นอย่างมาก ประวัติพระสุธรรมคณาจารย์ หรือหลวงปู่เหรียญวรลาโภ เดิมชื่อเหรียญใจขาน เกิดเมื่อวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2555 ที่บ้านหม้อ ตำบลบ้านหม้อ อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย เป็นบุตรนายผานางพิมพาใจขาน มีพี่น้องรวม7 คน เมื่อหลวงปู่มีอายุได้10 ขวบ มารดาท่านก็ได้เสียชีวิตลง พออายุท่านได้20 ปี ก็มีความปรารถนาจะออกบวช โดยได้บวชณอุโบสถวัดบ้านหงทอง มีพระครูวาปีดิฐวัฒน์เป็นพระอุปัชฌายะ มีพระอาจารย์พรหมเป็นพระกรรมวาจาจารย์ มณฑปหลวงปู่เหรียญวรลาโภ เป็นอาคารแบบจตุรมุขศิลปะไทยผสมผสานศิลปะล้านนา หลังคารูปแบบทรงล้านนาซ้อนกันสองชั้น หน้าบันมีรูปพัดยศเปล่งรัศมี ประดับลวดลายประกอบอย่างสวยงาม ช่อฟ้าประดับเป็นรูปนกหัสดีลิง ส่วนยอดเป็นรูปองค์เจดีย์ มีทางขึ้นลงเป็นบันไดนาคคู่ทั้งสี่ทิศ มีรูปหล่อพัดยศประดับเรียงรายอยู่โดยรอบระเบียง ภายในมีรูปหล่อเสมือนของหลวงปู่เหรียญในอริยบทท่ายืน โดยทุกด้านมีกระจกใสล้อมรอบ ซึ่งผู้เข้าชมและพุทธศาสนิกชนนั้น สามารถเข้าไปสักการะหลวงปู่เหรียญภายในมณฑปได้ วิหารวรลาโภเป็นอาคารจตุรมุขแบบศิลปะไทย มีหลังคาซ้อนกัน3ชั้น ประดับลวดลายประกอบอย่างสวยงาม มีทางขึ้นลงเป็นบันไดอยู่ด้านหน้า ภายในมีรูปหล่อเสมือนจำลองของหลวงปู่เหรียญในอริยบทท่านั่ง โดยทุกด้านมีกระจกใสล้อมรอบ พระสุธรรมเจดีย์เป็นเจดีย์องค์ใหญ่สีขาวประดับด้วยยอดสีทอง ตั้งตระหง่านโดดเด่น ภายในจะตกแต่งด้วยสีแดงชมพู เหนือเพดานมีภาพจิตรกรรมลวดลายอ่อนช้อยสวยงามมาก ประดิษฐานพระพุทธรูปปางสมาธิองค์ใหญ่สีทองเป็นพระประธาน พระพุทธรูปปางอื่นๆ รูปหล่อรูปปั้นหลวงปู่เหรียญและเกจิอาจารย์อีกหลายองค์ สักการะพระธาตุหลวงปู่เหรียญได้ และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คงเป็นพระอรหันตธาตุ พระธาตุชนิดต่างๆ แสดงอยู่ในตู้กระจกจำนวนมาก ใกล้ๆองค์พระพุทธรูปในพระธรรมเจดีย์ และที่สำคัญคือ เกศาของพระเกจิอาจารย์หลายท่านได้เก็บไว้ที่นี่โดยเช่นกัน อีกทั้งยังได้ตั้งแสดงเครื่องอัฐบริขาร หนังสือธรรมะ และคำเทศนาของหลวงปู่เหรียญอีกด้วย บันไดพญานาค เป็นบันไดพญานาคสามเศียรคู่ที่เก่าแก่ของวัด ลำตัวมีสีเขียวเป็นทางขึ้นสู่พระอุโบสถด้านข้าง ด้านหน้าบันไดมีรูปปั้นนางเงือกและพระแม่ธรณีบีบมวยผม หางของพญานาคจะยาวไปถึงครึ่งทาง โดยจรดกับหางงูซึ่งมีส่วนหัวอยู่ด้านบน ที่หน้าซุ้มประตูทางเข้า มีองค์ท้าวเวสสุวรรณประทับอยู่ประตูทางเข้าสององค์ พระอุโบสถเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กก่ออิฐถือปูนสถาปัตยกรรมศิลปะแบบทรงไทยรัตนโกสินทร์ มีซุ้มประตูทางเข้าอยู่ทั้งสี่ด้าน ประดับด้วยปูนปั้นลายไทย มีความสวยงามแตกต่างกันไป หน้าบันไดทางขึ้นด้านหน้า มีรูปปั้นพญาราชสีห์คู่ ด้านบนประดิษฐานพระพุทธรูปปางลีลา โดยมีพญานาคสองตนยกหางจรดกันทำเป็นซุ้มครอบองค์พระไว้ ยอดบนสุดเป็นเศียรพระพรหมสีหน้าสร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2523 หน้าบัน มีลวดลายปูนปั้นช้างสามเศียร ถัดลงมาเป็นรูปนกยูง มีลวดลายเครือกนกประกอบอย่างสวยงามทุกซุ้ม หอระฆังตั้งอยู่มุมด้านหน้าสองข้างของพระอุโบสถเป็นอาคารยกพื้นสูงหลังคาทรงปราสาท หน้าบันมีรูปลายเครือกนกซึ่งเป็นศิลปะไทยอย่างสวยงาม โดยชั้นล่างเปิดโล่ง ชั้นที่สองใช้แขวนระฆัง ซึ่งหอระฆังนี้ก่อสร้างในวัดทุกแห่ง เพื่อตีบอกสัญญาณเวลาแก่พระสงฆ์ในการลงทำวัดและประกอบกิจของสงฆ์ เจดีย์อนุสรณ์หลวงปู่บุญหนักขันติโกเป็นเจดีย์สีทองที่หลวงปู่เหรียญวรลาโภ สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับหลวงปู่บุญหนักสำนักสงฆ์ป่าสักบ้านหม้อเหนือ ท่านเป็นศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เจดีย์ตั้งอยู่ตรงทางขึ้นเนินหน้าพระอุโบสถภายใน มีรูปปูนปั้นหลวงปู่บุญหนักซึ่งท่านเป็นพระที่หลวงปู่เหรียญไปมาหาสู่พูดคุยสนทนาธรรมกันอยู่ตลอด ตอนหลวงปู่บุญหนักอาพาธหนัก หลวงปู่เหรียญได้มาเยี่ยมครั้งสุดท้ายและบีบนวดให้ เมื่อท่านสิ้นแล้วก็จัดพิธีศพให้ หลวงปู่เหรียญ เคยเทศยกย่องท่านว่าเป็นผู้มีความรู้เรื่องอดีตอนาคต อาคารปฏิบัติธรรมกิติประภัส เป็นอาคารสถาปัตยกรรมศิลปะแบบทรงไทยประยุกต์ ด้านหน้าประดิษฐานพระพุทธรูปนาคปลกเกศเศียรองค์สีทอง ภายในประดิษฐานพระพุทธธรรมยานพระพุทธรูปปางสมาธิองค์สีทองอารามเป็นพระประธาน ด้านหลังเป็นลานกว้างสามารถชมวิวทิวทัศน์ป่าเขาและแม่น้ำโขงได้ ปัจจุบัน ถึงแม้หลวงปู่เหรียญจะมรณภาพตั้งแต่ปีพ.ศ. 2548 แต่ทว่ายังมีผู้เลื่อมใสศรัทธาเดินทางมาเยือนวัดแห่งนี้อย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ ภายในวัดยังร่มรื่นกว้างขวาง เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและศึกษาพระธรรมอันสงบปราศจากสิ่งรบกวนจิตใจอีกด้วย ขอเชิญรับชมความสวยงาม สภาพและบรรยากาศทั่วไปของวัดครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าพบกันใหม่ จะได้นำท่านไปเที่ยวชม วัดโบราณ วัดสวย วัดดัง วัดที่มีชื่อเสียง สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ซึ่งเป็นที่นิยมของประชาชนและนักท่องเที่ยวอีกนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ